สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองชลบุรีนะคะ ก็จะมาพบอีกคลิปหนึ่งที่สำคัญในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ รหัสวิชาพพานคควาย 11001 ระดับประถมศึกษานะคะ โดยครูหน่อยค่ะ นางสาวหทัยทิพย์เชยกำเนิด ครูอาสาสมัครกศน.นะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับ คณิตศาสตร์ระดับประถมนั้นนะคะเหลืออีก3เนื้อหาสุดท้ายที่เราจะมาพบกันในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหารายวิชาเลขาคณิตนะคะ สถิติและความน่าจะเป็นนะคะ วันนี้เราพบเนื้อหา3เนื้อหานี้นะคะ ค่ะ รูปเลขาคณิตนะคะ2มิติ รูปเลขาคณิต2มิตินั้นเป็นรูป ปิดบนระนาบนะคะ จะประกอบไปด้วยนะคะ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า มีด้าน3ด้านนะคะ และมีมุม3มุม รูปสี่เหลี่ยมนะคะ มีด้าน4ด้าน และมีมุม4มุม รูปวงกลมนะคะ ไม่มีเหลี่ยมนะคะ และไม่มีมุม รูปวงรี ไม่มีเหลี่ยมและไม่มีมุม สำหรับรูปหลายเหลี่ยมวันนี้มาดูกับรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่านะคะ มีด้าน5ด้านและมีมุม5มุมที่เท่ากันค่ะ ลักษณะและชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นรูปปิดนะคะ ที่ประกอบด้วยด้าน3ด้าน มีมุม3มุมนะคะ และมุมทั้ง3นั้นรวมกันแล้วจะได้180องศาเสมอนะคะ ด้าน3ด้านในตามตัวอย่างนี้ลองดูนะคะว่าด้าน3ด้าน จะมีด้านกข ด้านกค และด้านขค นะคะ มุม3มุมนะคะ ได้แก่มุมคกข นะคะ มุมกคข นะคะ และมุมกขค ซึ่งทั้ง3มุมนี้นะคะรวมกันแล้วจะเท่ากับ180องศาค่ะ และสัญลักษณ์นะคะที่จะเขียนแทนรูปสามเหลี่ยมนะคะกขคนะคะ ก็คือรูปเขียนสัญลักษณ์เป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมานะคะ และก็ใช้สัญลักษณ์แทนตรงมุมนี้ เราจะเรียกมุมกข และคค่ะ รูปเลขาคณิต3มิตินะคะ ลองมาดูว่าลักษณะเด่นของรูป3มิตินั้นนะคะ3มิตินั้นจะมีความกว้าง ความยาวและความลึกนะคะ มีความลึกนะคะทำให้เห็นรูปร่างและโครงสร้างของวัตถุได้ชัดเจน ถ้ามีปริมาตรนะคะ ปริมาตรนั้นจะทำให้รู้สึกถึงความจริงนะคะ ความเป็นจริงว่าวัตถุนั้นจะมีความหนักเบานะคะ สามารถมองเห็นได้จากหลายมุม ทำให้เห็นรายละเอียดได้ครบถ้วนค่ะ การประดิษฐ์รูปเลขาคณิต3มิตินะคะ เราจะสังเกตได้ว่าการประดิษฐ์รูปเลขาคณิตนั้นนะคะ จะมีทั้งรูปทรงที่จะเป็นมีความกว้าง ความยาว และความลึกนะคะ ถึงจะประกอบเป็นรูป3มิติได้นะคะ ในเนื้อหาต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถิติเบื้องต้นนะคะ ข้อมูลหมายถึงข้อเท็จจริง หรือรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่น่าสนใจ ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปแบบของตัวเลข หรือข้อมูลเชิงคุณภาพ ที่ใช้ในการคำนวณเปรียบเทียบ หรือคาดคะเนเพื่อค้นหาความจริง ข้อมูลเหล่านี้มีความสำคัญต่อการตัดสินใจ หรือการแก้ปัญหาต่างๆ ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจนะคะ สามารถรวบรวมได้จากหลากหลายวิธีอย่างเช่น การสังเกต การสัมภาษณ์ การทดลอง การสอบถาม การรวบรวมจากทะเบียนหรือแหล่งข้อมูลต่างๆนะคะ เราจึงจะได้ข้อมูลต่างๆมาทำสถิติขึ้น การสร้างสถิติเราสามารถที่จะใช้ชนิดของแผนภูมิ แผนภูมินี้แบ่งออกเป็นหลายประเภทนะคะ เช่น แผนภูมิแท่ง ที่เหมาะสมสำหรับการเปรียบเทียบข้อมูลระหว่างกลุ่มนะคะ แผนภูมิวงกลมใช้แสดงสัดส่วนของข้อมูลในภาพรวม แผนภูมิเส้นแสดงแนวโน้มหรือการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลตามเวลา แผนภูมิรูปภาพช่วยให้ข้อมูลดูน่าสนใจและเข้าใจง่าย และแผนภูมิการกระจาย เป็นการใช้แสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร2ตัว การเขียนแผนภูมิแท่งนะคะ การเขียนแผนภูมิแท่งนั้นคือการนำข้อมูลที่ได้จากการเก็บรวบรวม มานำเสนอเป็นรูปแบบของแผนภูมิแท่ง เพื่อให้ข้อมูลดูเข้าใจง่าย เห็นความแตกต่างและสามารถเปรียบเทียบข้อมูลได้อย่างชัดเจน การอ่านและเปรียบเทียบแผนภูมิแท่งนะคะ เมื่อข้อมูลเราได้ข้อมูลเกี่ยวข้อง สิ่งเดียวกันและลักษณะคล้ายคลึงกัน แต่มี2ชุดหรือมากกว่านั้น สามารถนำมาเปรียบเทียบได้ โดยใช้แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้ครูแสดงถึงแผนภูมิแท่งนะคะจำนวนนักศึกษาปีงบประมาณ 2567 นะคะ ซึ่งประกอบด้วย 2 ภาคเรียนด้วยกันนะคะ ในปี 2005 ภาคเรียนที่ 2/2566 กับภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 นะคะ ซึ่งข้อมูลจะเห็นได้ว่าแผนภูมิแท่งสีน้ำเงินนั้นคือระดับประถมศึกษา นะคะ สีส้มนั้นคือระดับม.ต้น และสีเขียวนั้นคือระดับม.ปลายนะคะ ก็จะสังเกตเห็นความแตกต่างของ แผนภูมิแท่งนะคะว่าระดับประถมนะคะในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษาทับ 2566 นั้นน้อยกว่านะคะในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 นะคะ แต่ลักษณะของม.ต้นนะคะ ภาคเรียนที่ 2/2566 นะคะ มีนักศึกษามากกว่าภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 นะคะ และสีเขียวนั้นแสดงให้เห็นว่า ภาคเรียนที่ 2 ปีทับ 2566 นั้น มีมากกว่าภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 นะคะ ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างแผนภูมิแท่งนะคะ ในนักศึกษา ปีงบประมาณ 2567 ค่ะนะเรามารู้จักความน่าจะเป็นนะคะ ความน่าจะเป็นนั้นนะคะก็คือค่าที่แสดงถึงโอกาส ที่เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง จะเกิดขึ้นโดยพิจารณาความเป็นไปได้ ของเหตุการณ์นั้น ซึ่งความน่าจะเป็นจะอยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 นะคะ ค่าความน่าจะเป็นใกล้ 1 หมายถึงเหตุการณ์ที่โอกาสเกิดขึ้นสูง ค่าความน่าจะเป็นใกล้ 0 หมายถึงเหตุการณ์มีโอกาสเกิดขึ้นน้อย ลองมาดูตัวอย่างสถานการณ์นะคะ ความน่าจะเป็นเบื้องต้น กล่องใบหนึ่งมีลูกปิงปอง สีขาว2ลูก สีเหลือง1ลูกนะคะ สมจิตต้องการที่จะหยิบลูกปิงปองในกล่อง โดยไม่มองนะคะ หรือเรียกว่าเป็นการสุ่มหยิบ นะคะ โอกาสของเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นจากการสุ่มหยิบมีดังนี้นะคะ ความน่าจะเป็นนะคะ 1. หยิบลูกปิงปองขึ้นมา1ลูก หยิบแล้วจะได้ลูกปิงปองเหตุที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน นะคะ 2. หยิบแล้วลูกปิงปองสีขาวเหตุการณ์นี้อาจเกิดขึ้น หรือไม่ก็ได้ 3. หยิบแล้วได้ลูกปิงปองสีเหลืองเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ 4. หยิบแล้วได้ลูกปิงปองสีแดง เหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ในข้อที่2นะคะถ้าเราหยิบลูกปิงปอง ขึ้นมา2ลูกพร้อมกัน นะคะข้อที่1เราจะสังเกตได้ว่า หยิบแล้วได้สีเหลืองทั้ง2ลูกเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ข้อที่2นะคะหยิบแล้วได้สีขาวทั้ง2ลูก เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ ข้อที่3หยิบแล้วได้สีขาว1ลูกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ความน่าจะเป็นเบื้องต้นหมายถึงโอกาส ที่เหตุการณ์หนึ่ง จะเกิดขึ้นซึ่งเหตุการณ์นั้นอาจเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้หรือไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะใน3เรื่องนี้พวกเรา ก็ต้องมาทบทวนกันนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ นะคะ กลับไปทำใบงานนะคะไปอ่านใบความรู้เพิ่มเติมจากครูผู้สอนนะคะและในแบบเรียนของ บทเรียนของ Classroom นะคะ คุณครูแต่ละท่านก็จะจัด นะคะใบงานใบความรู้ให้กับพวกเรานะคะ ค่ะในวันนี้ก็สวัสดีค่ะ